พัดลมหม้อน้ำทำงานนะครับ ทั้งๆที่เครื่องไม่ได้สตาร์ท แล้วก็เครื่องก็เย็นนะครับ จับได้เลยนะ ที่ท่อไอเสียเนี่ยไม่ได้สตาร์ทมาหลายวันแล้ว พอเปิดกุญแจปุ๊บพัดลมหม้อน้ำทำงานทันทีเลยนะ เหมือนกับ ต่อตรง เอาไว้นะครับ นี่ เห็นไหม ตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้เนี่ย มันมีปลั๊กอยู่เห็นไหม ผมก็ลองเสียบลองถอดออกแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะ ก็ไม่หายนะ สันนิษฐานว่าตัวนี้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยน่าจะเสียนะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลื้อกันนะครับ เพิ่งซ่อมระบบน้ำคันนี้ไปไม่นานเองนะ สุดท้ายก็มาคันนี้อีกแล้วครับ เกี่ยวกับระบบน้ำอีกแล้วนะ ก็ไม่ใช่ระบบน้ำสิระบบพัดลมนะครับ ก็เกี่ยวกับหม้อน้ำนั่นแหละ ก็ทำอีกแล้วนะครับ ว่าจะเก็บน้ำไว้ใช้ซะหน่อย เดี๋ยวล้วงมือเข้าไปบิดให้มันแรงกว่านี้หน่อย อุ๊ย ผิดทาง ผิดทาง เออ เราจะเปลี่ยนทิศทางมันยังไงวะ เออ แรงขึ้นละ นี่ ดูจากข้างบนดีกว่า แล้วก็เปิดฝาหม้อน้ำไว้ นี่ ตั้งไว้ไหนดี อ๋อ นี่นี่นี่ เดี๋ยวดูข้างในกัน อืม สีของข้างในก็ยังดีอยู่นะ อันนี้คือวันที่ที่ผมมาร์กเอาไว้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนสอง แล้วก็วันที่สิบห้านะครับ ก็คืออันเนี้ยน่าจะเก่า น้ำยามันน่าจะเก่ากว่าของ Isuzu ที่ผมถ่ายในวันนั้นนะ เป็นสีเขียวอ่ะ อันสีเขียวเนี่ยมันซีดมาก แต่สีแดงที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันซีดนิดหน่อยนะ แปลว่า ของอันนี้มันดีกว่านะ อันที่ผมซื้อมาเนี่ย ไม่บอกยี่ห้อนะ ตั้งแต่ผมรื้อมาเนี่ยผมยังไม่เปลี่ยนประแจเลยนะ ก็ยังใช้บล็อกตัวนี้อยู่นะ ก็เบอร์สิบตลอดเลย ทุกทุกงานที่ผมแกะเนี่ยใช้เบอร์สิบหมดเลยนะ นี่มีอุปกรณ์เครื่องมือเยอะแยะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ งานนี้เนี่ย ใช้แค่ตัวเดียวจริงๆนะ ในที่สุดมันก็ออกสักที โอ้โห สี สีเปลี่ยนไป โอ้โห สีไปในทางที่ดีหรือเปล่าเนี่ย ดูด้านในก็ เลอะนิดหน่อยนะ เดี๋ยวลองไปขัดกัน อันนี้ผมพยายามขัดแบบสุดๆเลยนะ แบบ ขัดแบบออกแรงเลยนะ แล้วก็ใช้แปรงที่ค่อนข้างแข็งด้วย อย่างแปรงขัดห้องน้ำหรืออะไรพวกเนี้ย เนี่ยผมลอง มันไม่ มันไม่ออกอะ มันเป็นคราบอะไรไม่รู้อะ มันสนิมก็ไม่ใช่นะ สนิมมันจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่นี่มันเหมือนกับเป็นเหมือนเคลือบให้เป็นสีทองเลยนะ อย่างไอ้คันที่ผมรื้อไปก่อนหน้านี้คือ Isuzu ที เอฟ อาร์ เนี่ย มันก็มีคราบตะกันหรือสนิมเกาะนะ ผมเอาแปรงเนี่ยขัด มันออกหมดเลยนะ เพราะว่ามันมีน้ำยาคูลแลนต์ช่วยอยู่ด้วย แล้วก็มันไม่ได้อยู่นานนะครับ ก็คือไม่ถึงปีนะ อันนี้ก็ไม่ถึงปีเหมือนกันนะ แต่อันนี้มันเป็นสีเหลือง มันขัดไม่ออกเลยนะ ส่วนตัวนี้ นี่ผมว่าสาเหตุน่าจะมาจากตัวนี้ เดี๋ยวมาแกะกัน ในที่สุดมันก็ออกนะครับ วิธีเอาออกของผมก็คือเอาไอ้โขงวาล์วน้ำเมื่อกี้ใส่กลับไปที่เดิม แล้วก็เอาประแจขัน เพราะว่าแรงขันมือเมื่อกี้มันไม่เพียงพอนะ ผมก็เลยต้องเอากลับไปใส่ที่เดิม แล้วก็เอาประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ขันออกมานะครับ นี่คือหน้าตาของเซ็นเซอร์นะ เดี๋ยวจะลองอีกทีว่าลองขัดดูว่ามันหายไหม ลองเนี่ย ขัดขัดขัดแล้วก็เอาไปเสียบปลั๊กกลับที่เดิม ดูว่ามันจะหายไหม โอเคครับ ตอนนี้ผมต่อแบตเตอรี่กลับเข้าไปอีกรอบนึง เดี๋ยวผมจะเอาอันเนี้ยเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเปิดกุญแจกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี่ยทิ่มไปที่เหล็กชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่เป็นกราวนะครับ ให้มันลงตัวถังนะครับ มันก็ไม่ทำงานนะ อืม หรือว่าสายมันขาดผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่เอาเป็นว่าลองเปลี่ยนดูก่อนนะ เนี่ยผมลองทิ่มไปที่น้ำเลยนะ มันก็ไม่ดับนะ พัดลมก็ยังหมุน โอเค ผมก็เอาผ้าเนี่ยกันมอเตอร์ไว้นะ เพื่อไม่ให้น้ำโดนนะครับ เดี๋ยวมันจะพัง ลืมดึงปลั๊กพัดลมออกนะ จริงๆต้องดึงออกนะ ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องเนี่ย ตอนนี้ผมก็ไล่น้ำสีแดงออกไปจนหมดในระบบแล้วนะ นี่ตรงนี้ก็จะเหลือคราบเล็กน้อยเล็กน้อย เนี่ย เยอะด้วย ล้างยากนะในเนี้ยก็เอาเป็นว่าล้างแบบเอาน้ำไหลผ่านก็แล้วกัน ถังพักก็ยังมีน้ำอยู่ โอเคครับผมได้ซื้อของใหม่มาแล้วนะ ของใหม่เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนของเก่าเนี่ยเป็นของทางด้านขวานะ เป็นของเทียบนะ เพราะว่ามันไม่มีเอ่อโลโก้อะไรแปะไว้เลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูยี่ห้อนะ มันอยู่ไหนวะ เทอร์โมสวิตช์ มันเขียนว่าอย่างนี้นะ ยี่ห้ออะไรวะ มันไม่บอกนะ อ๋อ ทามะ ทามะ ของมันเขียนว่า Made in Japan นะเนี่ย เดี๋ยวจะมาลอง test กันว่ามันเสียอีกไหมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเสียบสายตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่เสียบเข้าไป โอเค เข้าแล้ว ผมใส่พัดลมอยู่ข้างเดียวนะ ก็คือข้างซ้าย เหลือพัดลมตัวข้างขวาเอาไว้ เออ มันอยู่ท่าไหนวะ นี่ท่านี้ เดี๋ยวผมจะจิ้มกับน็อตตัวโครงรถนะครับ จึ๊บ พัดลมหยุดทำงานครับ เอาออก ไหม โอเคนะครับ หรือถ้าใครยังไม่ได้ซื้อของมาแล้วอยากจะทดลองว่าสายไฟขาดไหมก็ใช้ลวดนะครับ ทิ่มเข้าไปที่ขั้วของ เอ่อ สายไฟนะครับ ทิ่มกับโครงเหล็กเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เอาออกนะครับ เอาใหม่ ทิ่ม โอเคนะครับ แปลว่าสายไฟไม่ได้ขาดนะครับ ให้ลองด้วยอันนี้นะครับ อย่าเพิ่งซื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเสียตังค์ฟรีเอานะครับ เดี๋ยวมาดูราคากัน แปดร้อยหกสิบ บาทนะครับ แพงด้วยอะไรวะ มันแพงด้วยอะไร อันตัวนี้ เอ่อ ตัวนี้เทอร์โมสวิตช์พัดลมไฟฟ้าราคาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ที่มันแพงก็คือนี่ครับ มันแพงด้วยเจ้านี่ อันนี้ของที่เสียไม่แพงเลยนะ แต่ตัวที่แพงเนี่ยคือตัวนี้นะครับ จะห้าร้อยละตัวเนี้ย ใครไม่ใช้ก็ได้นะครับ ไปซื้อยี่ห้ออื่นเทียบเกรดเอาสีอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ผมใช้ของ Toyota แท้ตรงรุ่น Toyota นะครับ อุ่นใจนะ ราคาแพงก็จริงแต่อุ่นใจกว่านะ จะไปซื้อเกรดเทียบอะไรมันมันก็มีนะของดีเยอะแยะเลยก็ไม่ว่ากันนะ แล้วแต่ศรัทธาเลย ก็ใส่น้ำเปล่าไปใส่น้ำประปาไปก็เป็นตะกันตะกอนกันไปก็แล้วแต่นะครับ ไม่ค่อยมีกลิ่นนะ ของปลอมไหมเนี่ย เทลงในมือดูว่ามันจะเหนียวไหม โอ้ เหนียวครับ มันเหนียว น่าจะเป็นของแท้นะผมว่า แต่กลิ่นไม่ค่อยแรงหรือจมูกผมมันเสียไม่รู้นะ สำหรับสวิตช์เนี่ยผมก็จะใช้เทปพันเกลียวของงานประปานี่แหละมาใช้ครับ เพราะว่ากรณีที่มันรั่วซึมนะครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขี้เกียจมาลื้อเอาทีหลังนะ กันได้ก็ดีนะครับ โอเค เดี๋ยว ใส่วาล์วน้ำก่อนนะครับ วาล์วน้ำเนี่ยให้หันไอ้ตุ่มนี้ขึ้นนะ ตุ่มระบายอากาศเนี่ย เพราะว่าอากาศเนี่ยจะลอยจากที่ต่ำขึ้นที่สูงใช่ไหม ตามหลักฟิสิกส์เนี่ย และอย่างสุดท้ายก่อนจะปิดงานนะครับ ก็คือน็อตหางปลานะ อันนี้ลืมเท่ากับตายน้ำตื้นนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าแกลลอนเดียวเนี่ยมันจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองดูกัน หนึ่งแกลลอนของอเมริกาไม่พอนะ ไม่รู้ทำไมเขาถึงสร้างมา สามจุดเจ็ด เนี่ย เขาเอาหน่วยแกลลอนของอเมริกามาอ้างเนี่ย เพื่อไม่ให้ถึง สี่ ลิตร แล้วก็มาตีราคาให้สูง อะไรวะเนี่ย ผมใส่น้ำลงไปทั้งหมด หนึ่ง แกลลอนนะ ก็น้ำมันไม่เต็มนะ ก็ต้องไปซื้อเพิ่ม เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะ แล้วก็ในถังพักก็ยังไม่ได้ใส่นะ อาจจะต้องซื้อเพิ่มอีก หนึ่ง ลิตรนะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวประกอบท่อ ไอ ดี แล้วก็แบตเตอรี่กลับ แล้วก็ลบโค้ดทุกอย่างออกก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อน้ำกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เช็คโค้ด เสียบ short code ไว้ละ จะมีโค้ดอะไรเด้งขึ้นมาบ้าง ไม่มีโค้ดนะครับ รอดไป จบนะครับ เหลือแค่เติมน้ำ แล้วก็เอารถออกไปทดลองนะครับ ว่าจะรั่วซึมหรือเปล่านะ เดี๋ยวเมื่อน้ำเต็มในระบบแล้วนะ ก็ให้ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ใครมีใครมีระบบฮีเตอร์เนี่ย อย่างระบบแอร์เนี่ย ใครมีฮีเตอร์ก็เปิดเลยนะครับ แต่ผมไม่มีฮีเตอร์นะ ก็สตาร์ทเลย ไม่ต้องเปิดแอร์นะรอพัดลมไฟฟ้าทำงานสองรอบนะครับ เพื่อที่จะให้วาล์วน้ำเปิดถึงสองครั้งให้ไล่อากาศให้หมดออกจากระบบนะ โอเค อันนี้คือวาล์วน้ำน่าจะเปิดแล้วนะ แต่พัดลมยังไม่ทำงานพัดลมไฟฟ้าทำงานรอบแรกนะครับ จบไปแล้ว พัดลมทำงานรอบที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำให้เต็มเลย อันนี้คือเปิดแอร์นะครับ พัดลมจะทำงานอยู่ที่ step หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองปิดแอร์ดู พัดลมจะหมุนก็ต่อเมื่อ วาล์วน้ำเปิดจะเป็น step สองนะครับ ส่วนแอร์เนี่ยจะเป็น step หนึ่งนะครับ อันนี้คือวงจรพัดลมของ Toyota นะครับ ง่ายๆ basic มากในรถยุค เก้าสิบ ทุกคันก็จะใช้ระบบนี้กันหมดนะครับ step แรกเนี่ยจะเป็นแค่พัดลมแอร์นะครับ เปิดเพื่อระบาย คอยล์ร้อนนะครับ step สองเนี่ยเป็นพัดลมวาล์วน้ำเปิดนะครับ ก็คือระบายความร้อนเครื่องแค่นี้นะครับ และนี่คือระดับความร้อนปกตินะครับ นี่ ระดับความร้อนปกตินะครับ โอ้โห อุณหภูมิในห้องโดยสารอยู่ที่ สามสิบหก องศาครับ แกลลอนที่สองเนี่ยใช้ไปไม่ถึงลิตรนะ นิดเดียวเองเติมไป รวมถังพักด้วยก็ไม่ถึงลิตร ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าซีซีนะ ก็มีล้นออกไปอีกเยอะเลยนะ ถ้าไม่อยากให้ล้นออกก็ต่อถังพักน้ำอย่างที่ผมทำนั่นแหละ ก็คือต่อถังเสียบสายอะไรให้เรียบร้อยให้น้ำไหลลงไปในถังพักซะ จะได้ไม่สิ้นเปลืองนะครับ และนี่คือปัญหาใหม่ของผมนะครับ ข้างในเนี่ยเป็นสนิมหมดแล้วนะ โอ้ อันนี้หนักเลยนะ เดี๋ยวลองเคาะดู นี่อีกเสียงหนึ่ง อันนี้คือเสียงเหล็กนะ อันนี้คือเสียงสนิม เห็นไหมคนละเสียงกันเลย อันนี้คือของเก่านะครับ กะว่าจะถ่ายจากหม้อน้ำออกมาแล้วก็กลับไปเติมใหม่นะครับ แต่คิดไปคิดมาซื้อใหม่ดีกว่านะ แล้วก็อันนี้คือเหลือจาก Isuzu ที เอฟ อาร์ นะครับ ที่เติมไปนะครับ เป็นยี่ห้อน้ำยาเนี่ยเป็นของ Honda นะ แต่เอาไปใส่ ที เอฟ อาร์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ยังไม่เคยใช้งาน มันเป็น น้ำยาแบบผสมน้ำนะ ก็คือเราต้องมาผสมเองแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะ น้ำยา เอ่อ หัวเชื้อ หัวเชื้อหนึ่งลิตร แล้วก็น้ำเปล่าอีกหนึ่งลิตรนะครับ ก็รวมกันเป็น หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็คือห้าสิบห้าสิบนั่นแหละ ก็ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้กะว่าจะทิ้งนะครับ อันนี้เก็บไว้ เก็บไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปราคาทั้งหมดทั้งปวงเลยนะครับ เริ่มจากน้ำยาที่แพงที่สุดเลยนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็แปดร้อยแปดสิบ บาทแล้วนะครับ เฉพาะน้ำ น้ำยาสองลอนเนี่ย บวกกับ เอ่อ เซนเซอร์ เซนเซอร์พัดลมหม้อน้ำนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ที่ผมต้องซ่อมไปนะครับ โอเคนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้แหละ
สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากใครอยากจะสนับสนุนช่องของผมก็ตามนี้ได้เลยนะครับ